เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเขาไม่เชื่อว่าปัญหานักเตะตัวหลักได้รับบาดเจ็บจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับอุปสรรคในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เดอะเรดต้องปราศจากกองหลังคนสำคัญอย่างเฟอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมส และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์รวมไปถึงจอร์แดน เฮนเดอร์สันในเกมล่าสุดแต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะเลสเตอร์ได้อย่างไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ 3-0 หลังจบเกมร็อดเจอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ทุกคนพูดถึงปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บของลิเวอร์พูลแต่ผมไม่ได้มองมันในแง่ลบเลย ผมไม่เห็นเลยว่ากองหลังของพวกเขาจะอ่อนลง ผมรู้ว่าพวกเขาไม่มีฟานไดค์แต่โจเอลมาติปก็เป็นนักเตะชั้นยอดเหมือนกัน ฟาบินโญ่นั้นก็ได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับเชลซีและเขาก็เจอกับยอดกองหน้ามากมาย แอนดี้โรเบิร์ตสันก็ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ อาริสันนั้นก็เป็นผู้รักษาประตูอันดับหนึ่งและเจมส์ มิลเนอร์ไม่ว่าเขาจะเล่นตรงไหนก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด นักฟุตบอลและแฟชั่นเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทรงผมที่เรามักจะเห็นพวกเขาเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆ และหนึ่งในทรงผมที่ค่อนข้างพบบ่อยก็คงหนีไม่พ้นทรงแอฟโรหรือที่เราเรียกกันว่าทรงหัวฟูมาดูกันว่าในโลกฟุตบอลมีดาวเตะชื่อดังคนไหนบ้างที่เคยไว้ผมทรงบังกระดานเพื่อนทรงนี้ 1. มารุยาน เฟอร์ไลนี่ อดีตกองกลางเอเวอร์ตันไว้ผมทรงแอฟโรมาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งของสตองลาดดีแอส และมาฟูสุดๆในตอนที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เขาเลือกที่จะโกนทิ้งไปในวันเกิดที่ 31 ของตัวเองเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนและยังคงติดใจทรงผมใหม่อยู่จนถึงปัจจุบัน 2. เรเน่ ฮิกิต้า อดีตนายทวารของโคลัมเบียเจ้าของท่าเซฟแมงป่องอันลือลั่นผู้มีแนวทางการเล่นที่บ้าระห่ำจนทำให้ทีมถึงกับตกรอบฟุตบอลโลกปี 90 มาแล้วเพราะพยายามจะเลี้ยงหลบกองหน้าคู่แข่งก่อนจะโดนตัดบอลเข้าไปยิงประตู โดยนอกจากลีลาการเล่นที่แสนจะไม่ธรรมดาของเขาแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ไม่เคยมีใครลืมบุรุษผู้นี้เลยก็คือเป็นทรงผมของเจ้าตัวนั่นแหละ 3. คาร์ลอส วันเดอร์ลาม่า อีกหนึ่งตัวแทนจากโคลัมเบียที่โด่งดังมาจากการไปสร้างผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสและเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทีมชาติผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกปี 90 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 20 กว่าปีเลยทีเดียว แน่นอนว่านอกเหนือจากฝีเท้าก็มีทรงผมนี่แหละที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไม่แพ้กัน 4. โซคราติส นักเตะที่มีจอห์นเลนนอนกับเชกูเวล่า นักต่อสู้คนดังของโลกเป็นไอดอลและเรียนหมอควบคู่กันไปกับการเป็นนักฟุตบอลไปด้วย เพื่อนร่วมทีมของเขาจึงมักแซวโซเครติสให้ไปดูคนที่โดนเสียบจนบาดเจ็บในสนามอยู่เสมอ อดีตนักเตะชุดแชมป์โลกบราซิลปี 1982 และ 1986 เสียชีวิตไปแล้วเพราะการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก 5. ดาวิด ลุย กองหลังอาร์เซนอลไว้ผมทรงนี้ตั้งแต่ค้าแข้งอยู่กับลีกโปรตุเกสแล้ว และแม้ฟอร์มการเล่นของเขาจะขึ้นขึ้นลงๆ แต่ทรงผมของเขาก็ยังฟูฟ่องไม่เคยเปลี่ยน ส่องค่าตัวในอดีตของดิเอโก มาราโดน่าเจ้าของฉายาหัตถ์พระเจ้า ผู้พาทีมชาติอาร์เจนตินา คว้าแชมป์บอลโลกปี 1986 นับเป็นข่าวร้ายในวงการโลกลูกหนัง เมื่อดิเอโก มาราโดน่าแข้งระดับตำนานทีมชาติอาร์เจนตินาเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายด้วยวัยเพียง 60 ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากเจ้าตัวเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดที่สมองและออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน มาราโดน่าถือเป็นผู้สร้างตำนานเมื่อปี 1986 ในศึกฟุตบอลโลก รอบควอเตอร์ไฟนอลระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินาโดยการใช้มือชกลูกฟุตบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าประตูไปสำเร็จ จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงเป็นที่มาของคำว่าหัตถ์พระเจ้าหรือ Hand of God เพราะเจ้าตัวฉีกทุกกฎเกณฑ์และระเบียบลูกหนังอย่างสิ้นเชิง เป็นเวลากว่า 34 ปีมาแล้วที่เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอล อยากรู้หรือไม่กว่าจะมาเป็นดิเอโก มาราโดน่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ประวัติของเขามีความสำคัญอย่างไร ที่สำคัญค่าตัวของเขาในช่วงนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ The Richest ระบุว่ามาราโดน่าเป็นโค้ชฟุตบอลชาวอาร์เจนตินาและอดีตนักเตะ ที่มีมูลค่าสูงกว่า 100,000 เหรียญคิดเป็นเงินไทย 3,030,000 บาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรายได้ที่มาจากการเป็นโค้ชและการฝึกนักเตะให้กับทีมฟุตบอลอาร์เจนตินาและสโมสรต่างๆ